หลังงานศพภรรยา สามีคิดว่าทุกอย่างจะจบลงพร้อมกับการได้ครอบครองมรดก แต่ในศาลอันเงียบงันกลับมีเงาดำปรากฏขึ้นเสียงกระซิบจากคนตายดังก้อง และความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้กำลังรอวันเปิดเผย เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงตำนานแต่มันคือคำสาปที่ยังคงมีชีวิตอยู่ หลังงานศพเงียบสงัด เสียงสวดมนต์ยังดังก้องอยู่ในหูของเขา สามีแต่งชุดดำ มือจับแขนกิ๊กสาวแน่น ทั้งสองเดินตรงไปยังศาล ลมเย็นพัดแรง กลิ่นธูปคละคลุ้งในอากาศ เขาหวังเพียงเอกสารมรดก และทรัพย์สินทั้งหมดที่ภรรยาทิ้งไว้ แสงแดดลอดผ่านต้นโพเก่าแก่ เงาของมันทอดยาวลงบนพื้นหิน ทุกก้าวที่เดินเหมือนมีใครจับตามอง หัวใจเขาเริ่มเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ ถึงบันไดศาล เสียงไม้เก่าดังเอียดอาด เขาเงยหน้าขึ้น กลับเห็นรูปถ่ายภรรยา แขวนอยู่ตรงกลางอย่างชัดเจน แววตาในภาพเหมือนจ้องตรงมาที่เขา เหมือนกำลังตำหนิ เหมือนกำลังรู้ทุกสิ่งที่เขาซ่อนเร้น กิ๊กสาวข้างกายเริ่มมือสั่น เธอกระซิบถามว่า ทำไมเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง เขาหันขวับ แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงเงาดำเคลื่อนไหวตามผนัง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในหูเขา น้ำเสียงนั้นคุ้นเคย เป็นเสียงภรรยาที่เพิ่งจากไป ริมฝีปากเขาเริ่มซีด เหงื่อไหลท่วมฝ่ามือ เขาพยายามก้าวเข้าไปยังโต๊ะรับเรื่องมรดก แต่ขาแข็งราวกับถูกตรึง ทันใดนั้น เอกสารกองหนึ่งร่วงลงต่อหน้า ในนั้นมีลายเซ็นภรรยา และข้อความสั้นๆ ทุกสิ่งนี้ไม่ใช่ของเจ้า เขายืนตัวสั่น ภาพถ่ายบนผนังไหววูบเหมือนหายใจ ดวงตาในกรอบรูปเปลี่ยนสีเข้มขึ้น และเสียงหัวเราะต่ำๆดังก้องไปทั่วศาล พื้นศาลเย็นเยือก ราวกับความตายคืบคลานมาจากทุกทิศทาง สามีหอบหายใจแรง เสียงหัวใจดังตึกตัก ราวกับจะระเบิดออกมานอกอก กิ๊กสาวถอยหลังทีละก้าว ใบหน้าเธอซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้าง น้ำตาเริ่มเอ่อออกมาโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้น ไฟในศาลกระพริบ เงาดำบนผนังกลับพุ่งมารวมกัน เป็นรูปร่างของหญิงสาวในชุดขาว ผมยาวสยาย สายตาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง สามีทรุดเข่าลง ริมฝีปากสั่นพึมพำเรียกชื่อภรรยา เสียงเขาแตกพร่า แต่ไม่มีคำตอบนอกจากความเงียบก้อง กลิ่นธูปแรงขึ้น เหมือนควันโอบรัดร่างเขา สายตาของหญิงสาวชุดขาวจับจ้อง ริมฝีปากเธอขยับช้าๆ พูดคำที่แทงทะลุหัวใจ เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้จริงหรือ เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ มือกิ๊กสาวคว้าแขนเขา แต่กลับสัมผัสเพียงความว่างเปล่า เพราะแขนของเขาโปร่งใส เหมือนร่างกำลังถูกกลืนหาย เสียงหัวเราะดังสะท้อนรอบศาล ภาพถ่ายบนผนังร่วงลงมากระแทกพื้น กระจกแตกกระจาย สะท้อนภาพเขาที่หน้าซีดขาว แต่ภาพในเศษกระจกกลับไม่เหมือนเขา ดวงตาในนั้นแดงก่ำ เต็มไปด้วยความชิงชัง กิ๊กสาวกรีดร้อง เสียงเธอสะท้อนก้องออกไปนอกศาล นกกาที่เกาะอยู่บนต้นโพแตกฮือบิน เหมือนรู้ว่าความลับบางอย่างกำลังจะเปิดเผย เสียงภรรยาอีกครั้งดังขึ้น คราวนี้ชัดเจนจนหนาวสั่น มรดกทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของเจ้า และเจ้าก็ไม่ใช่เจ้าของร่างนี้อีกต่อไป สามีเงยหน้าขึ้น ในแววตาของเขา เริ่มเห็นแสงสลัวเหมือนเปลวไฟ ร่างของเขาสั่นระริก ราวกับมีบางสิ่งกำลังจะดันออกมาจากข้างใน บรรยากาศในศาลเงียบกริบ มีเพียงเสียงลมหายใจขาดห้วง และเสียงหัวใจของเขาที่ค่อยๆเบาลง เหมือนกำลังถูกบีบจนหยุดเต้น เงียบ ความเงียบที่กดทับเหมือนภูเขาถล่มลงมา กิ๊กสาวทรุดตัวลงกับพื้น มือเธอสั่นสะท้าน สายตาเต็มไปด้วยความกลัวและสิ้นหวัง แต่แล้ว เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากหลังศาล เป็นเสียงลากเหมือนโซ่เหล็กครูดไปกับพื้นไม้เก่า ก้องสะท้อนชัดเจนทุกย่างก้าว ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กิ๊กสาวหันขวับ แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่คน เงาร่างสูงใหญ่สีดำสนิท ไม่มีหน้าไม่มีตา แต่กลับมีแขนยาวเหยียด เล็บแหลมยาวจนขูดพื้นเป็นรอย มันเดินช้าๆ เหมือนกำลังเล็งเหยื่อที่หนีไม่ได้ เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นกลับถูกกลืนหาย เหมือนถูกบีบไว้ในลำคอ สามีในสภาพหน้าซีดขาว ยืนแข็งค้าง ดวงตาของเขาหม่นว่าง แสงแดงก่ำยังคงส่องวูบวาบอยู่ข้างใน เหมือนมีบางสิ่งแปลกปลอมเข้าควบคุม เงาหญิงในชุดขาวปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้กว่าเดิม เธอยืนอยู่ตรงหน้าเขา สายตาแข็งกร้าวแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เจ้าหักหลังข้า เจ้าทำลายคำสัญญา เสียงสะอื้นปนหัวเราะดังออกจากปากเธอ ความโกรธและความเศร้าหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ควันธูปที่คละคลุ้งในอากาศ หมุนวนกลายเป็นมือโปร่งแสง จับแขนของสามีไว้แน่น ลากเขาเข้าหาแท่นบูชาตรงกลางศาล เขาดิ้นรน แต่แรงของเขาไม่มีค่าอะไรเลย เหมือนถูกตรึงด้วยพันธนาการที่มองไม่เห็น กิ๊กสาวร้องไห้ปนสั่นสะท้าน เธอตะโกนขอให้หยุด แต่ทุกเสียงกลับสะท้อนย้อนกลับมา เหมือนกำแพงมองไม่เห็นปิดกั้นทุกทางออก แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นพร้อมกันรอบศาล หลายเสียงประสานกัน ชายหญิงเด็กและคนแก่ ทุกเสียงเหมือนกำลังสาปแช่ง ทรยศ ทรยศ ต้องชดใช้ด้วยเลือดของเจ้า ไฟตะเกียงที่มุมศาลวูบดับ ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง ดวงตาแดงก่ำของเขาเปล่งแสงแรงขึ้น จนใบหน้าของเขาไม่ใช่คนอีกต่อไป แต่เป็นเงามืดที่ยิ้มด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยว เสียงกรีดร้องสุดท้ายของกิ๊กสาวดังลั่น ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิท เหลือเพียงเงาของต้นโพแกว่งไหว และสายลมที่พัดเย็นเยือก เหมือนพาเอาความลับอันน่าสะพรึงกลับไปซ่อนในเงามืดอีกครั้ง เงามืดในศาลยังคงหนาทึบ บรรยากาศหนักอึ้ง เหมือนแม้แต่ลมหายใจก็ถูกบีบอัดจนแทบขาดใจ กิ๊กสาวนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น ใบหน้าเธอซีดราวกับไร้ชีวิต แต่ดวงตายังเบิกกว้าง เหมือนกำลังมองเห็นสิ่งที่ไม่มีใครกล้ามองตาม สามียืนตัวแข็ง ดวงตาแดงก่ำสว่างวาบ แววตานั้นไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว เหมือนมีบางสิ่งยึดครองร่างแทน ความเงียบปนเสียงหัวเราะเบาๆ ดังลอดออกมาจากลำคอของเขา ทุกอย่างเป็นของข้าแล้ว เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเขา แต่เป็นเสียงของภรรยาที่ตายไปแล้ว เย็นเยียบแต่ชัดเจน สะท้อนก้องไปทั่วศาล แท่นบูชากลางศาลเริ่มสั่นสะเทือน เครื่องบูชาล้มกระแทกลงพื้น เสียงแตกหักดังสนั่น กลิ่นน้ำมันตะเกียงไม่คละคลุ้ง ควันสีดำลอยกรุ่นขึ้นสูง เหมือนมีเงามืดหลายร่างกำลังโผล่ออกมาจากใต้พื้น ก้าวเท้าหนักๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ดังมาจากทุกทิศทาง เหมือนศาลทั้งหลังเต็มไปด้วยบางสิ่ง ที่ไม่ใช่มนุษย์ เสียงกระซิบดังระงม ทรยศต้องชดใช้ เลือดต้องไหล วิญญาณต้องถูกกักขัง ร่างของสามีค่อยๆก้าวไปข้างหน้า ใบหน้าบิดเบี้ยว ริมฝีปากยกยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ มือที่เคยอบอุ่นบัดนี้ยาวเหยียด เล็บดำแหลมงอราวกับกรงเล็บสัตว์ เงาหญิงในชุดขาวปรากฏอยู่ด้านหลังเขา เธอยืนซ้อนทับร่างเขา เหมือนทั้งสองรวมเป็นหนึ่งเดียว สายตาเย็นชาของเธอจับจ้องไปยังศพกิ๊กสาว ที่ยังนอนแน่นิ่งอยู่เบื้องหน้า ทันใดนั้น เสียงระฆังศาลดังขึ้นเอง ก้องสะท้อนยาวนาน ทุกเงามืดหยุดเคลื่อนไหว ทุกสิ่งเงียบงันราวกับเวลาถูกหยุดลง สามีอสิ่งที่อยู่ในร่างเขา เงยหน้าขึ้นชาชา แววตาแดงก่ำมองตรงไปยังรูปถ่ายภรรยา ที่เมื่อครู่ตกแตกกระจายบนพื้น แต่บัดนี้กลับประกอบขึ้นใหม่เอง กระจกแตกค่อยๆเลื่อนกลับเข้าที่ ภาพหญิงสาวในกรอบยิ้มเยาะ ยิ้มที่ทำให้เลือดในกายแข็งตัวทันที เสียงเธอชัดเจนดังก้อง นี่คือการลงทัณฑ์ และมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ศาลทั้งหลังสั่นสะเทือน เหมือนโลกกำลังจะถล่มลงมา พื้นไม้แตกร้าวเป็นเส้นยาว แสงสีแดงสาดออกมาจากรอยแตก ร้อนแรงจนแผดเผาอากาศ เสียงหัวเราะประหลาดดังพร้อมกันนับสิบ นับร้อย ก้องสะท้อนอยู่ในความมืด ก้องอยู่ในหัวใจของเขา ก้องจนแทบระเบิด พื้นศาลสั่นสะเทือนหนักขึ้น เศษไม้เก่าหลุดร่วงลงมาเหมือนฝน กลิ่นไหม้คละคลุ้ง คล้ายอากาศรอบตัวกำลังถูกเผาไหม้จากภายใน สามีอสิ่งที่อยู่ในร่างเขาทรุดลงกับพื้น มือทั้งสองกดหน้าอกแน่น เสียงหัวเราะและเสียงกรีดร้องปะปนกันดังออกมาจากลำคอ เหมือนมีสองวิญญาณต่อสู้เพื่อแย่งชิงร่างเดียวกัน กิ๊กสาวที่นอนแน่นิ่ง กลับค่อยๆขยับเปลือกตา เสียงสะอื้นแผ่วเบาหลุดออกมา ราวกับความกลัวดึงเธอกลับคืนจากความตาย เธอเห็นร่างสามีสั่นสะท้าน ดวงตาแดงก่ำสลับกับสายตาเดิมของเขา เหมือนเขายังไม่ยอมแพ้ทั้งหมด ช่วยด้วยอย่า อย่าปล่อยให้มันเอาไป เสียงสามีดังสลับกับเสียงหญิงสาวในชุดขาว กลายเป็นเสียงที่บิดเบี้ยวจนฟังไม่ออกว่าเป็นใคร พื้นแตกร้าวกว้างขึ้น เปลวไฟสีแดงสาดขึ้นมาจากรอยแยก พร้อมเสียงกรีดร้องโหยหวนของวิญญาณนับไม่ถ้วน พวกมันพุ่งขึ้นมาเกาะแขน เกาะขา ลากร่างสามีลงไปสู่ความมืดข้างใต้ เขาดิ้นรนสุดกำลัง เล็บขูดพื้นไม้จนเป็นรอยยาว เสียงข่วนดังน่าขนลุก แต่แรงดึงของความมืดแข็งแรงเกินต้าน กิ๊กสาวกรีดร้องทั้งน้ำตา พยายามคว้าแขนเขาไว้ แต่สิ่งที่เธอจับได้กลับเย็นเยียบ เหมือนจับก้อนน้ำแข็ง และทันทีที่เธอแตะ ร่างเขาก็เริ่มโปร่งใส เหมือนกำลังสลายกลายเป็นเงา เสียงหญิงในชุดขาวดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนจนทุกสิ่งเงียบลงเพื่อฟัง เจ้าจะไม่มีวันได้ครอบครอง เจ้าจะไม่มีวันได้หลุดพ้น ทุกความโลภจะเป็นกรงขังเจ้าตลอดไป ดวงตาของสามีเบิกกว้าง เลือดไหลออกจากปาก เขาตะโกนสุดเสียง แต่เสียงกลับถูกกลืนไปในความมืดเบื้องล่าง ร่างเขาถูกดึงลงไปทีละน้อย ตั้งแต่ขา ลำตัว จนถึงศีรษะ เหลือเพียงดวงตาสีแดงสองดวง ที่ลอยค้างอยู่เหนือรอยแยก ก่อนดับวูบหายไปในพริบตา ศาลกลับคืนสู่ความเงียบ รอยแยกปิดลงเหมือนไม่เคยมี ไฟสีแดงมาอดหาย เหลือเพียงความมืดและกลิ่นไม่จางๆ กิ๊กสาวทรุดลงร้องไห้ เสียงสะอื้นสะท้อนก้อง แต่ทันใดนั้น เธอเงยหน้าขึ้น สายตาเบิกกว้าง เพราะตรงแท่นบูชา ภาพถ่ายภรรยา ได้เปลี่ยนจากรอยยิ้มเยาะ เป็นรอยยิ้มพอใจ และในแววตานั้น เหมือนกำลังจับจ้องเธอแทนแล้ว กิ๊กสาวนั่งตัวสั่น หัวใจเต้นถี่รัวจนแทบทะลุออกจากอก เหงื่อไหลพรากทั่วร่าง แม้อากาศรอบศาลจะเย็นเยียบ แต่ความกลัวกลับร้อนแรงเหมือนไฟแผดเผา เธอจ้องไปที่กรอบรูป ภาพภรรยายังคงยิ้ม รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มของคนเป็น แต่มันมีบางสิ่งซ่อนอยู่ ลึกลงไปในแววตาที่จ้องมอง เหมือนการประกาศว่าข้าชนะแล้ว เสียงแผ่วเบาออยมากับลม เหมือนกระซิบข้างหู ต่อไปถึงตาของเจ้า กิ๊กสาวกรีดร้อง รีบวิ่งหนีไปทางประตูศาล แต่ประตูไม้โบราณกลับปิดดังสนั่น ปิดเองโดยไม่มีใครแตะต้อง เธอพุ่งเข้าชนสุดแรง แต่เหมือนมีบางสิ่งมองไม่เห็นกักขังไว้ เธอหอบหายใจ เสียงสะอื้นสลับกับเสียงสวดมนต์เบาๆที่ดังขึ้นเองจากมุมศาล ไม่มีพระไม่มีผู้คนแต่เสียงสวดนั้นดังก้องชัดเหมือนมีใครหลายสิบคนกำลังสวดไปพร้อมกันเธอหันกลับไฟตะเกียงที่มุมศาลลุกวูบเปลวไฟเปลี่ยนเป็นสีฟ้าส่องให้เห็นเงาร่างภรรยาในชุดขาวยืนอยู่กลางศาลตรงแท่นบูชาผมยาวสยายปกหน้าชี้นิ้วตรงมาที่เธอดวงตาที่มองลอดเส้นผมออกมาแดงก่ำวาบวับร่างโปร่งแสงของวิญญาณสามีค่อยๆปรากฏขึ้นด้านหลังภรรยายืนก้มหน้าเหมือนทาสสายตาเขาไร้ประกายชีวิตเหมือนถูกสั่งให้ยอมจำนนตลอดกาลกิ๊กสาวถอยหลังชนกำแพงมือกุมอกแน่นเธอรู้สึกเหมือนเลือดในกายถูกบีบออกหัวใจถูกบังคับให้เต้นช้าลงทีละจังหวะทันใดนั้นกรอบรูปบนแท่นบูชาก็ส่องแสงแรงกล้าแสงนั้นพุ่งตรงเข้าหาตัวเธอแรงดันมหาศาลผลักเธอล้มกระแทกพื้นร่างชาไปทั้งตัวเธอพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาเสียงภรรยาในชุดขาวดังขึ้นอีกครั้งดังก้องไปทั่วศาลเจ้าคือผู้สมรู้ร่วมคิดเจ้าต้องชดใช้เช่นเดียวกับเขารอยยิ้มในภาพถ่ายกว้างขึ้นเศษกระจกที่เคยแตกลอยขึ้นจากพื้นเองทีละชิ้นหมุนวนรอบร่างกิ๊กสาวแสงวาบจากกระจกสะท้อนภาพเธอแต่ในภาพนั้นไม่ใช่ใบหน้าเธอหากเป็นใบหน้าของภรรยาที่ค่อยๆซ้อนทับลงมาแทนกิ๊กสาวเบิกตากว้างสุดชีวิตเธอเข้าใจในวินาทีนั้นว่ากรงขังวิญญาณไม่ได้มีไว้สำหรับสามีเท่านั้นแต่มันถูกเตรียมไว้สำหรับเธอด้วยพื้นศาลเริ่มสั่นสะเทือนอีกครั้งเสียงหัวเราะนับร้อยดังก้องขึ้นเศษกระจกพุ่งเข้าหาเธอพร้อมกันราวกับปิดผนึกโชคชะตาและความมืดทึบก็โอบรัดเธอจนหายใจไม่ออกภายในศาลเงียบสงัดอีกครั้งไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงหัวเราะเหลือเพียงกลิ่นธูปที่คละคลุ้งและเปลวไฟตะเกียงที่สั่นไหวเบาๆแท่นบูชากลับสู่สภาพเดิมกรอบรูปภรรยาแขวนอยู่ตรงกลางรอยยิ้มสงบดวงตาปิดลงเหมือนหลับไหลราวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงไม่มีร่องรอยของสามีไม่มีร่องรอยของกิ๊กสาวมีเพียงความว่างเปล่าและบรรยากาศที่กดทับจนเย็นเยียบเสียงลมพัดผ่านใบโพนอกศาลดังเสียดสีกันเหมือนเสียงกระซิบผู้คนที่เดินผ่านในวันต่อมาเล่าว่าได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆลอยออกมาจากในศาลแต่เมื่อเข้าไปกลับพบเพียงความเงียบว่างเปล่าศาลหลังนั้นถูกปิดตายในเวลาต่อมาไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะทุกคนเชื่อว่าวิญญาณภรรยายังคงเฝ้ามรดกและคำสาบานของตนและทุกคนที่คิดจะหักหลังจะต้องพบกับชะตากรรมเดียวกันเรื่องราวจึงสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ทิ้งไว้เพียงตำนานที่เล่าขานและเงาของหญิงในชุดขาวที่บางคนยังยืนยันว่าเห็นเธอยืนอยู่ใต้ต้นโพ ยิ้มจ้องมองผู้คนที่เดินผ่านไปมา